เอาสวัสดีทุกท่าน ตอนนี้มาดามก็เห็นหมานะทุกท่าน มาดามเห็นหมาก็เลยจอดเอาอาหารหมาให้หมา
มามามาเร็ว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  มากินกันเร็วเร็วเร็ว
มาเร็วเร็วเร็วโบโบโบมา น้ำตาลมาเร็ว
มาเป็นตัวเด็กเร็ว โอ้ย
เออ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 
เร็วเร็ว นี่นะ บอกกันนี่
ตอนนี้หมาวิ่งแล้ว <laughs> มันแล่นไปแล้วมาดาม เดี๋ยวขี่รถน้ำดัก
โอ้ยสิหายมาดิบ้าน มาเว้ย
<laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะท่าน เรามาเจอตรงนี้ เมื่อกี้เนี่ยเขาเจออัน ใส่
เนี่ยขนาดเนี่ยม้ามันเดินไปไหน
ข้างหน้ามีบานคนบ่
แม่น
โอ้ ตอนนี้เรามาเจอสะพาน มันเป็นฝายชะลอน้ำขนาดเล็กนะทุกท่าน อยู่มั่งนี่พี่น้องเอ้ย ผู้บรรยากาศดีมากเลยนะ ก็โธ่ ถ้าบ้านเฮาก็บ่ค่อยเห็นได้แบบนี้เลย ถ้าบ้านเรามีแต่ฝายใหญ่เนาะ ฝายน้อยๆเอาเปาะแบบนี้บ่ค่อยเห็น ก็โธ่ ชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยทุกท่านเลย ปานน้ำตกได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสัมผัสดูก่อนน้ำเย็นไหม โอ้น้ำเย็นเจี๊ยบ ตอนนี้เราก็หลงทางมาที่ไหนไม่รู้นะท่าน เมื่อกี้ถามทางสุดเลย สุดทาง <laughs> ไปต่อ
ไปถึงแล้วว่าเวลาไปเนี่ย คือว่าออกหลังตลาดเลยหกชั่วโมงอยู่ เลี้ยวมาตรงสีชมพูเลี้ยวอ้อมมาไปนู่นเลย
เออบ่ถึกดอก
รถรับอยู่
เออ เดาเอาแล้ว เราก็ไปต่อนะท่าน โอ้ตรงนี้มีบ้านคนนะ
เข้าบ้านเขา
โอ้บ้านคนตัวนี้ โอ้บรรยากาศแถวนี้คือคักเถอะล่ะ โอ้มีถนน เจอถนนแล้ว เจอถนนใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เออ ทางไหน
นี่เหรอ กุ
กุสุมาน
นี่หรอ
เอาแมนเอากุสุมานไปทางนี้ ไปมาถึงทางแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ทางโน้นไปพุนนาแก้ว ทางนี้ไปกุสุมาน
โอ้เส้นทางนี้ลับได้อยู่
ตอนนี้เราก็มาเส้นทางใหม่นะท่านซึ่ง มันก็ลึกลับอยู่แล้วก็บรรยากาศสุดยอด
เยอะมากจริงๆโอ้เยอะ
บรรยากาศโคตรได้เลย
ถ้าใครไม่นั่นจะไปข้างหลังแนะนำไปข้างหลังมันจะถูก มันจะไวกว่า
บ่งวดหน้าเลย งวดหน้าเลยมาดามต้องมานำทางซะก่อนเด้อ
ได้ ข้างหลังมันมีอยู่ถ้าเขาตั้งมันจะมีทางแยกเขาโคกโมกมันจะมีทางแยกเขาตั้ง
เออ เดี๋ยวมารอบหน้าให้มาดามนำทางก่อน
ได้
เราจะได้ไม่ต้องเข้าเมือง ก็บรรยากาศสุดยอดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เรามาทาง อ้อมมาข้างหลังกุสุมานนะท่านเพื่อที่จะเลี่ยงถนนใหญ่นะ แต่ว่าเรามาผิดทาง นะ
ได้
เรามาผิดทางเราก็เลยจำเป็นต้องมาเลยเพราะว่า มันผิดแล้วก็ หาทางไปกุสุมานให้ได้ซะก่อน
โอ้ยอะไร
นี่อย่างเรานอกปะนะ
แค่ไฟ ต้องที่มองไปมาแล้ว มันจะมีทางไปเรื่อยๆนะ
โอ้บ้านหลังนี้ สีคือสุดยอดเลยล่ะ ก็ทุก สีบ้านแจ๊ดมากเลย
บ้านโนนหอม เคยมาถ่ายคลิปแถวนี้อยู่
แถวนี้นะ
แอน
โอ้มาดามนี่ไปทุกที่แล้วเนาะ
ไปทุกที่แล้วเนาะ
ไปทุกที่ป่านนี้ก็ยังหลงอยู่เนาะ โอ้ยเงือดไหลไปทุกที่แต่ว่าหลง พี่น้องเอ๋ย
อันนี้จะไปนกผือ ไป โคนาแก้ว นี่ก็จะไปสำนักสงฆ์บ้านโนนหอมตอนนี้นะ
ให้นุ่งลงให้ละ
นี่ได้ตรงหน้า
ตรงไปเรื่อยๆแม่นวะ
ไปเรื่อย จริงมันก็ไม่ได้ไกลนะทางนี้ทางนี้แก นี่มันจะเป็นมีทางเขาตรงห้อง ทางเข้ามาละ ไม่ได้ทางตรงโค้ง เออเนี่ย นั่นน่ะตรงที่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้าไปอ่ะแล้วเราเห็น กำแพงสีชมพูแล้วก็เลี้ยวไปเลย
นี่ว่าทางไปว่านอันนี้คือทางที่เราจะไปตรงวัดเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
แม่ เนี่ย ใช่
อ๋อเลี้ยวทางนี้
ใช่ทางนี้
คันเฮามาเขาต้องมาทางนี้เหมือนบ่
ทางนี้ก็ได้มันจะไปทางคุณก็ได้แต่ถนนตรงนี้มันจะดีกว่า กว้างกว่า
อ๋อ เดี๋ยวจะดูว่าทางตรงนี้เนี่ยมันจะไปทะลุกุสุมานทางไหน
นี่ก็หลังตลาดกุสุมานเลยไง
ลองเบิ่งตอนนี้ยังจำอะไรไม่ได้อยู่
โอ้ย
ตอนนี้ก็ขี่รถไปเรื่อยๆอยู่ ผมยังนึกไม่ออกว่า โผล่ส่วนไหนของกุสุมาน ท่านว่าหลังตลาดก็ยังคิดบ่ออกอยู่
นี่ไงข้ามไปได้ก็ตลาดนะ
งานตลาดเนี่ยจ้า เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวไปทางโน้นไปย้อนสอนตรงโน้น ถ้าย้อนสอนตรงนี้มันไกลเกิน
มันเดี๋ยวตลาดมันมีที่ข้ามแล้วไม่ต้องย้อน
เขาทำแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวหนู ตรงไอ้ก่อนถึงคุกไก่ใหม่อ่ะมันจะมีที่เลี้ยวแล้ว
เขาเปิดแล้วเหรอ
แน่นอนเขาเปิดแล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะไปเฮ็ด
เออ
ไกล ลำบากลำบนอีก
เราไม่ต้องเลี้ยวตรงไหนแล้วตอนนี้เขาเปิดแล้ว
ไม่ต้องย้อนสอนแล้วเนาะ
ไม่ต้อง
โอเคดีแล้ว ตอนนี้เราก็ มาถึงถนน ลาดยางกลางทุ่งนา เป็นถนนเลนเดียวเนาะ
แม่จ้ะ
เลนสวนกันนะท่าน
สวยว่ะ
บรรยากาศตอนนี้คือดีมากพี่น้องเอ้ย โชคดีที่บ่มีฝนตกเนาะมื้อนี้เนาะ
ใช่
อำนวยความสะดวกให้เดินทางเต็มที่เลย มาลุ้นกันนะท่านว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนของกุสุมาน ท่านว่าหลังตลาดก็ยังคิดบ่ออกอยู่ว่ามันหลังตลาดมองใด นะ มันคือสิบคุ้นเลย อ๋อนึกออกแล้วนี่
มาน้อยนะ
มาถึงสะพานนี่หู้แล้วนี่ อ๋อหลังตลาดอยู่บ้านอาผมเองนะท่าน โอ้ มาโผล่นี่เฉยเลย เอาก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ นะ
นี่ไงหลังตลาดซื้อได้บ่บัด
เออหลังตลาดพี่น้องเอ้ย
นั่นเห็นผู้บ่าวกุสุมาแล้วบัด ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เออเอา
ตรงเลี้ยวนะมันก็จะมีที่กลับรถแล้ว
เฮ้ยรถมันจะไปได้บ่นะฮะ
ได้
ส่งคือเป็นตาไปบ่ได้แหละ
ออก
เออ
น่าจะได้
เอามาผิดซอยแล้วนะเฮานี่ น่าสิบ่ได้เนาะ
ก็มอเตอร์ไซค์ย้ายน่าจะได้อยู่นะ
แต่ว่าเป็นตาได้อยู่บ่
ได้
ได้แม่นบ่
ได้อยู่
ได้ก็ลองไป
มอเตอร์ไซค์จอดรับจ้างมอเตอร์ไซค์
มาลุ้นกันว่าเราจะไปได้หรือเปล่า
ไปแล้ว
มาดามว่าไปได้อยู่บ่
ได้ถ้าง่าย รถคัน โอ้แล้วเขาจะลงทาง ผู้ใดจะของผู้ใดเนาะ จ้า อย่างให้ได้ลูกอย่างที่นอนให้นั่นค่ะขอบคุณหลาย เอาขั้นก็ได้ เออนั่นแหละได้บัตร
นะ
ขอบคุณหลาย ง่ายล้างตลาดแล้ว ขอบคุณค่ะ
ไป
เป็นไร
นี่มาหลังตลาดกุสุมาน
นั่นมันอยู่ตรงนั้นที่ว่ามันเลี้ยวอ่ะ
กลับรถอ่ะนะ
ใช่ใช่
เออ
เราก็ไปเบิ้งหมดละรถ
เอาต้องไปนี่เลยเนาะ
ไปตรงนี้ก็ได้ นั่นโอเคได้แล้ว
โอเคทุกท่านขออนุญาตขับรถเดินทางกลับก่อนตอนนี้เรามาเจอกุสุมานแล้วรอดแล้วเราไม่หลงทางแล้ว
มองได้ยัง
เออ ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
แกที่เสียว